อันนี้คือบรรยากาศในรถทัวร์นะครับที่จะไปร่วมฉลองงานสมรส มงคลของ ลูกชายท่านผอ.วิสันต์คุณสุดนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอคำม่วงนะครับตอนนี้รถมาถึง Yasothon พอดีนะครับ ถ้าคนมองอย่านึกแปลกใจ อันความสุขของใครก็ของมันฉันไม่รบกวนหรอกอันความสุขของใครก็ของมันฉันไม่รบกวนหรอก ที่เห็นนี้ก็เป็นนางแบบนะครับคู่กับนายแบบนะครับ
จะขอไฟฝันแต่นางเดียว
ท่านอาจารย์สุนทราและอาจารย์สองนะครับก็ร่วมเป็นเกียรติ
บอกขอคงเกี่ยวหญิงอื่นใด
เดินทางไป
ก็แต่ลงไหลไฟฝันใจ
ร่วมงานแต่งงานของลูกชายผอ.นะครับในครั้งนี้นะครับ
โอ
ท่านประธานนี้ก็
้
รองคนสวยนะครับ
กุหลาบสวรรค์
รองมยุรีโพธิเสียนนะครับ
ปากสัน ให้ไฟฝัน
สวยตลอดกาลครับ
ปอ
Beautiful forever
ใจ
อาจารย์บัวจุมครับ
ให้หวังอยากเคียงประคองกุหลาบเป็นสีแดงทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุร
ถ้าใส่นามสกุลผิดนี่ เป็นจะเป็นจะบัวจะมูนะ สวยตลอดเหมือนกันเลยครับนี่
ี ยามแลงค่ำลง
อ่า
น้ำสั่น
อันนี้ลุงแดงครับเป็น
บริพันธ์
เพิ่นเกษียณอายุไปแล้วครับเพิ่นก็มาร่วม ไปเป็นเกียรติให้กับ งานแต่งในครั้งนี้นะครับ
คอยเห็นผู้สาวจะลองลอยหมู่ฟ้าใหญ่น้อยละ
ท่านผอ. กิติพงษ์เวรุวนารักษ์นะครับท่านก็ร้อง
ยินแสงสุรีสาดสี
กำลังอินในเพลง กุหลาบปากชันอยู่ครับ
แสงจันทร์
นะครับ ท่านรองสุขาวดีนะครับผู้ไม่เคยแพ้ใคร มีความ exciting ตลอดนะครับในชีวิตตื่นเต้นแล้วก็ refresh ตัวเองตลอด
จากทรายมูลวิทยาไฟก็
นี่คือ my friend ครับ
เก้าปี
ผอ.นิติในพรหมครับ
คิดถึงเหมือนเดิมครับ
ผู้ที่มีความชื่นชอบในอะไรที่มันไม่ผ่านการพัฒนา นะครับ <laughs> นะครับกินไปได้แซ่บก็มูนะครับนะครับก็ร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้นะครับ นะครับขอบคุณครับ
ปากสัน
ท่านผอ.วินัยครับ
มา
ไปอยู่ที่ภูเขาก็เหมือนคนภูเขาแล้วปกติ ท่านอาจารย์ก็เป็นคนภูเขาเลยนะครับแล้วก็มี
ทอง
คู่
กุหลาบ
ตุนางันนะครับผู้รู้ใจก็คืออาจารย์ไกรวันนั่งอยู่ข้างๆนะครับ
จากดวงสุ
ขอบคุณครับท่านก็ร่วมมาในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ยามแลงค่ำลง
อันนี้ก็เรียกว่า
น้ำ
เป็นลูกหลาน ไม่ทราบนะครับของใครไม่ทราบ
สันไหล
กำลังง่วงนอนอยู่เพราะว่าถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาตอนดึกๆท่านอาจารย์พวงทิพย์ครับสวัสดีครับ
จะลองลอยหมู่ป่าใหญ่น้อย
ท่านก็มาร่วมในครั้งนี้นะครับ
สุรี
แต่งตัว refresh ตลอด ด้วยเครื่องแต่งกายอัญมณีอันล้ำค่านะครับที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีเหมือนใคร ท่านอาจารย์ กิษณานะครับนามแก้วสวยตลอดครับ ท่านก็มายิ้มตลอดแล้วครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมีเสียงปรบมือนะครับใครปรบมือขอให้รวยนะครับ
อาจารย์ยิ่งอาจารย์ศิริลักษณ์นะครับ กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่นะครับเพราะว่าจะได้ออกเวที นะครับไปไปแต่งงานในครั้งนี้นะครับงาน
สวยค่ะ
ของท่าน ลูกชายผอ.วิสันต์คุณสุดนะครับเป็นแม่งานนะครับท่านอาจารย์ศิริลักษณ์ แต่คู่ไปไหนครับคู่ท่าน
ผู้เข้าเวรค่ะเข้าเวร
เขาเป็นน่าเสียดายนะครับนะไม่เป็นไรครับเอาไว้โอกาสหน้า
ถ้ายังไม่มี ถ้ายังไม่มีใครต่อก็ขอ
อ่า
ลิงฝั่งหนองหานด้วยก็แล้วกัน
นี่คือ อาจารย์อ้อยและอาจารย์อรพรนะครับ ผู้มีความ อะไรก็ไม่ทราบครับ ตื่นตัว <laughs> ตื่นตัวและตื่นเต้น แซ่บคนตื่นเต้นนะ โดยเฉพาะเวลาไปไปเที่ยวนี่ตื่นเช้าเป็นพิเศษ นะครับ
ครับ
แต่ถ้าปกติแล้วก็
วันนี้บรรยากาศ
เขาจะชอบ sleeping on the bed มีแฮง day นะ
รู้สึกว่า
นะครับนี่คือธรรมชาติของแต่ละคนนะครับ
ชุ่มชื่นนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ร้อนไม่อบอ้าว
กลับมาอีกครั้งนะครับนี่คือท่านผอเอ้ยท่านท่านรองผอนะครับรองธงชัย รองธงชัยสว่างวงนะครับ พี่ชายที่แสนดีแล้วก็รองสมชัยนะครับก็เป็นพี่ชายที่แสนดี นะครับ อยู่ในมาดของเสื้อลาย <laughs> ไม่ค่อยยอมมองกล้องเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่า คงจะเกรงใจกล้องนะครับเกรงใจไหมจัน
ยามยำแรงทางทุ่งหนองหา
มา โอ้อะไรกล้องเล็กเว้ย
ยังเหมือน
เล็กพริกขี้หนูนะครับนี่ <laughs>
ทอดแก้วตาเจ้าไปซื้อ
อันนี้ก็ เป็นสาวสวยรีเฟรชแห่งปีครับอาจารย์กฤษพร
ชุ่ม
และผู้ที่มีความโชคดีนะครับ
หนาว
ในระยะอันเวลาใกล้นี้ก็คือ
คอย ใจแข็งคือเคยแต่
ดร สุทธิดา
น้องสาว
ยุวธิดา
ยุวธิดานะครับขออภัยยุวธิดานามสกุลเลยครับ
คนโปรย
เดี๋ยว
ศรีนะนะครับ
จาก แม่น้ำตาไหล
นะ เมื่อไรจะเปลี่ยนนามสกุลท่านอาจารย์ท่านอาจารย์สมชัยบอก
ใจ ของ เป็นห่วงคนไกล
ถาม
ภายในปีนี้ละตอบแทนน้องเขา
บ่มีข่าวคราว
กำลังมาศึกษาดู
ภายในภายในอะไรครับ
น้องหานปู
กำลังมาศึกษาดูงานค่ะ
กำลังมาศึกษาดูงานนอกสถานที่วะท่าน
ลอยลงลำ
ขอบคุณครับเดี๋ยวจะคุยเรื่องการแต่งงานนะครับ
ใจผู้สาว ไปวังบัว
ตอนนี้ก็อาจารย์ก๊อฟก็นอนพักผ่อนนะครับ Sleep on the
บ่แม่น
chair มีแฮง day นะครับด้วยสัดส่วนที่
แต่งไปอ้อนไปเว้า
น่ารักมากนะครับ
เอาคือทอดว่า
อาจารย์วีรยุทธ์ครับพักผ่อนด้วย ใบหน้าที่ยิ้มแย้มเพราะว่าข้างกายของเขาก็มีผู้รู้ใจรู้ทันรู้ใจ ตลอดเวลาคืออาจารย์มาลัยศรีนะครับ
ขอเด็ด
วันๆไม่ทำอะไรหรอกครับพวกนี้ นั่งเคลียร์อย่างเดียวแล้ว <laughs> หัวหน้าเฟซบุ๊กครับหัวหน้าไลน์ผู้จัดการ
น้องหาน
ท่านอาจารย์เพชรลิน นอนหลับนะครับด้วยท่าทางสบายๆนะครับ อาจารย์แจ็คนะครับหรือว่าหนุ่มหนุ่มมีซอ
แลถ้อยคำ อยากให้กำลัง
หนุ่มมีซอนะครับนักร้องคนดังนะครับกำลังพักผ่อน อาจารย์สุรศักดิ์มาพร้อมกับลูกชายครับ อาชินะครับมองกล้องหน่อยครับ ยกโป้ครับยกโป้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่าลูกชายคนเดียวนะครับแล้วก็ลูกสาวอีกหนึ่งคนนะครับคุณพ่อลูกสองครับอาจารย์สุรศักดิ์งามหลายครับ วันนี้คุณแม่นิพาพรไม่มานะครับ มาคนเดียวใช่ไหมบุละ อันนี้ก็คือ น้าจอนะครับน้าจอ ที่เคยเป็นนักการโรงเรียนเราครับ
บอก
เกษียณอายุมาแล้วครับแต่ว่าก็ให้เกียรติมาเดินทางไปร่วมพิธีแต่งงานนะครับของลูกชายท่านผอพร้อมกับ
คนลืมเจ้า คือทอดความหลัง
พร้อมกับน้าสำรวยนะครับหรือว่าลุงสำรวยหรือว่าลุงจือนะครับ
ผู้จิ้วใบมอน
ยกมือแล้วเหรอ <laughs> ยกมือแสดง
คนมีตังอยาก
อะไรจะมีวะนี่
อยากให้กำลัง
สัมภาษณ์ว่า
อันนี้ก็คือ อาจารย์ฉายรัศมีนะครับผู้มีปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะครับพูดได้ทั้งวันโดยไม่ซ้ำคำ
แต่ว่ายังพูดสู้กับอาจารย์พงเทพไม่ได้นะคะ
<laughs> เออขอบคุณครับก็
วันนี้เราจะไปงานอะไรนะคะ
เราจะไปงาน wedding ครับ wedding or marry
ค่ะ เป็นธีมสี
นะ
เขียว
โอเคโอเคครับด้วยชุด
วันนี้ธีมสีเขียวนะคะ
ฉลองร่างกายเป็นสีสีเขียวนะครับแล้วก็
ค่ะแต่แต่ช่วงปีใหม่นี่ขาดแคลนเงินเสื้อก็เลยขาด
โอ้เสื้อก็เลยขาดเป็นบางส่วนนะครับก็เลยทำให้อาจารย์พงเทพพอใจเป็นอย่างยิ่ง
วันนี้มีความสุขแต่ว่าสู้อาจารย์วีรยุทธ์ไม่ได้ค่ะดูนะคะ
ครับ
ดูความหวานของปีใหม่มานี่นะคะ
วันเมื่อวานจะเพิ่มหล่นแล้วก็จะกิน
ไล่
อายันสัญ
ยัน สัญญา
ญา
เป็นเด็กบ้านนอกขอกนา
นี่นะครับสายันสัญญาตัวแท้จริงนะครับ
โช คชะตามากับเสียงเพลง
หน้าจอ
ฟังเสียงเพลงร้องจากน้องคนใหม่มาหันคุณอยาก ผม
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์ครับ ท่านอาจารย์จะไปไหนแล้วครับนี่
อาจารย์จะไปเหมือนกันไปแต่งงานแต่งงานค่ะ
ที่ไหนครับ
อ๋อคนคนทองค่ะ
คนทองไปด้วยกันนี่บอก
ไม่บอค่ะคนละงาน
คนละงานนะครับ พวกผมจะไปของผอ.วิสันครับ ลูกชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ได้
อ่าเป็นยังไงบรรยากาศโดยทั่วไป เราเลย
บรรยากาศก็สนุกดีครับช่วงเช้าก็เป็นการร้องเพลงของคณะอาจารย์
อ่าจากโรงเรียนไหนครับ
นะ
มาจากโรงเรียนอะไร
ทรายมูลวิทยาครับ
แล้วจะไปที่ไหนครับ
ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อืม
อำเภอคำม่วง
ครับสวัสดีครับนี่ก็คือ กลุ่มทัวร์ของเรานะครับที่จะไปร่วมงาน แต่งงานของลูกชายท่านผู้อำนวยการวิสันคุณสุดนะครับตอนนี้ก็มาหยุดพักพักผ่อนที่รีแลกซ์นะครับที่ปั๊มน้ำมันปตท จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก่อนจะเข้าร้อยเอ็ดนะครับก็พักด้านขวามือนะครับและระยะทางประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรก็จะถึงที่หมายปลายทางนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับก็ วันนี้ครึ้มนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็ภาพรวมก็ดีมากเลยครับบรรยากาศเป็นด้วยเป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านอาจารย์ไกรวันครับที่เดินผ่านนะครับโบกไม้โบกมือนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
พอลูกสองพอลูก
ครับครับคณะทัวร์ของเรานะครับมา ลงมา relax ที่ห้องน้ำนะครับ toilet นะครับ for happy นะครับ อยากจะสัมภาษณ์ท่านรองมยุรีคนสวยนะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะครับ
ตรงนี้ชอบตรงนี้แหละ
นะครับ มีความรู้สึกยังไงครับวันนี้ที่ได้มา
มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ไปร่วมงานท่านผอนะคะ เป็นบรรยากาศเหมือนกับที่เราไปเที่ยวในครั้งนั้นเลย คนสร้างสีสันก็เป็นคนเดิมนะคะ อาจารย์พงเทพอาจารย์อรพรกับน้องเทคโนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้นะครับเป็นการพักผ่อนที่ปั๊มน้ำมันปตทหรือว่าปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าปั๊มตาทุยนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับก็คณะทัวร์เราก็เดินลงมาพักผ่อนนะครับเข้าห้องน้ำห้องท่าตามอัธยาศัยนะครับสำหรับตัวผู้พูดเองก็ ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยครับ ยังสัมภาษณ์สดๆไปเรื่อยอยู่นะครับช่วงนี้จะไปขอสัมภาษณ์ท่านอาจารย์สมชัยนะครับท่านรองสมชัยครับ ที่ท่านได้มาร่วมแต่การเดินทางในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ แสดงความรู้สึกนะครับ
แสดงความรู้สึกเกี่ยวกับ เพราะตอนนี้ยังไม่มีความรู้สึก เพราะว่ารู้สึกว่ามันเพิ่งตื่นนอน <laughs> ก็ก็เลยแสดงความรู้สึกยังไม่ได้ เดี๋ยวขากลับ
ยังยังงงๆอยู่ใช่ไหมครับ
เอ่อยังงงๆอยู่ น้ำ
และตอนนี้ท่านจะไปไหนครับตอนนี้
เอ๊ะ ก็จะไปขึ้นรถ <laughs>
ท่านบอกว่าจะไปขึ้นรถนะครับยังงงๆอยู่ตื่นเพิ่งตื่นนอนนะครับส่วนข้าพเจ้าก็ยังไม่นอนสักทีเลยครับ ลอง อาจารย์กฤษพรกำลังซิงซิงอะซองนะครับ เก็บรักไว้ในลิ้นชัก
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ท่านได้กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยังครับ Are you have have had breakfast yet? <laughs> Have you had breakfast yet? โอเคครับ
เอาใกล้ฮอดงานบุญพลบัตร
เชิญเชิญอ่าของแท้มาแล้วครับ อาจารย์อ้อย อา อาจารย์แก้วนะครับเตอเตอเตจะจะ
หมอลำ หมอลำเพื่อนใช่ไหม
เชิญเชิญ มันก็ร้องเพลงดีแต่ว่า จะจะ ขณะนี้ก็เดินทางมาถึงที่ บริเวณงานนะครับ บ้านลูกสะใภ้ของท่านผอ.วิสันต์คุณสุด ครับ มีการมอบกระเช้าของขวัญปีใหม่นะครับจาก ผู้ใต้บังคับบัญชา
ขอบคุณทุกคนขอบคุณครับครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สร้างบรรยากาศมาสุดทางบ่
ครับ
ครับครับได้ครับ
อาจารย์วรพรเป็นบ้านของผม
โอ้
ท่านพ่อ
เทคโนยินดีต้อนรับเอาเชิญเชิญเชิญ
มา
คุณป่าไปหนาจ้าเกลือเออ
พ่อครับสมพงษ์ครับอันวิเชษฝากน้ำผมมาด้วย
ครับ ครับผมครับผม
ผมลืมสอง
ครับผมครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปบอกเจ้ามาสร้าง
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับในงาน แต่งงานของ ลูกชายท่านดร ผอ.วิสันต์คุณสุดนะครับ บรรยากาศชื่นมื่น นะครับ บรรยากาศเรียบๆนะครับทั่วๆไป ตอนนี้ทีมงานของโรงเรียนทรายมูลวิทยานะครับก็กำลังมา หาความสำราญทางปากนะครับเพื่อที่จะเพิ่มพลังงานเข้าสู่ร่างกาย นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทานอาหารเช้ามาเลยนะครับก็รู้สึกว่า จะมีความหิวพอสมควรนะครับอาหารก็น่าจะอร่อยอร่อยนะครับ ตอนนี้ผู้ผู้ภาคเองก็สนใจ คนเสิร์ฟนะครับเพราะว่าแต่งกายด้วยชุดที่ มีความสวยงามนะครับ ชุดไทย พร้อมกับอาหารเสิร์ฟที่อร่อยอร่อย ความอร่อยอยู่ที่ความหิวครับพี่น้อง นะครับพ่อใหญ่จือครับพ่อใหญ่จือและคณะ ท่านผอ.กิติพงษ์เวรุวนารักษ์นะครับก็ให้เกียรติมาร่วมงาน <laughs> ท่านรองธงชัยครับ อาจารย์สุรศักดิ์อาจารย์ยุทธ น้องอุ๋งอิง ดูกล้องหน่อยครับน้องอุ๋งอิงมานานหรือยัง เอ้ย แม่ลุงไม่ใช่อะไรแม่ลุง โอ้ น้องอาชิครับครับ องค์หญิงองค์หญิงมองกล้องหน่อยองค์หญิงเต๋ ครับ อาชิอาชิ บ่ง่ายเดี๋ยวนั่งรถนั่งรถ
วัดไข่นกกระทาเลยมาสั่นร้านว่า เที่ยวน้ำเปล่า
ตอนนี้ บรรยากาศการกินอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะครับจากคณะทัวร์ทรายมูลวิทยานะครับ ร่วมรับประทานอาหารในงานแต่งงานงานพิธีมงคลนะครับ ของลูกชายท่านผู้อำนวยการวิสันคุณสุดนะครับ ซึ่งก็มีท่านผอ.วินัยนะครับให้เกียรติมาร่วม ในงานครั้งนี้นะครับอาจารย์แก้วนะครับอาจารย์อรพร คุณนายแจ่มนะครับแจ่มก๊อปปี้นะครับแห่งบ้านสำราญ ผู้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของทุนทรัพย์ การเรียนและก็ทุนทรัพย์ในการรับประทาน นะครับขอบคุณมากครับ มาทางนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีก คณะหนึ่งแล้วเอาป้าสวัสดีครับ เอามานะมันอยู่ผมไม่เห็นนี่มารถคันไหน โอ้โอ้ครับครับ น้องฟิล์มก็มาพอดี น้องฟิล์มสวัสดีจ้า ผู้เบาก็มาโอ้ผู้เบาก็มาตอนนี้ น้องเฟิร์สน้องเฟิร์สเฟิร์สเนาะ เฟิร์สกับฟิล์มสวัสดีครับ
วันนี้ตีมาน้ำเนาะ เดี๋ยวเราลองเพลงมายกคู่มานี่ลอง ของเดียว
อาจารย์ฉายรัศมีนะครับ ฉายรัศมีคนสวยนะครับ คิดถึงใครวะท่านเขาว่าอาจารย์เจ็ด เอา อาจารย์เจ็ด อาจารย์เจ็ด เอา <laughs> เจ้าคิดฮอดผู้ใดเลย แต่ว่าวิ่งเขา <laughs> แม่นสมอ